สวัสดีครับตี๋เล็กสายมันครับผม ย้ายมาดูฝั่งที่เทของ อทีมสังกัดรถบริษัทกันบ้างครับผมที่ฝายสระบัวครับ อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ นี่เสี่ยเวย เปิดหัวคันแรกครับเดก้าสีชมพู เสี่ยเวยสุดหล่อของเรา สายแบกครับ ยุบแล้วเทเลยครับนี่ยุบฝั่งคนขับ เที่ยวละสี่สิบห้าบาทครับ จ่ายสดทุกวันนะครับ โอ้ดินเต็มกระบะเลย ฝั่งของเดก้าสีน้ำเงินครับ ทนายป้อม ออกกำลังกายอีกแล้ว <laughs> ดินเปียกเนาะเสี่ยเวย อ้าวข้างล่างติดอีกแล้วครับ เจ้ายอดอัศวินติดอีกแล้วครับเสี่ยมอส เอ้เสี่ยมอสมานี่ติดเลย สองวันที่ผมเข้าเวรแทนเนี่ย ติดไม่โหดเท่าเสี่ยมอสเลยครับเสี่ยมอสมาสองเที่ยวติดสองเที่ยวเลย หนาปึกเลย ดินค่อนข้างเปียกครับ ขับรถทั้งวันเนี่ยยังไม่เหนื่อยเท่ากับเซาะดินทั้งวันเลยนะครับ ต้องเอาสาวๆมานั่งให้กำลังใจมั่งเสียเว้ย <laughs> ถ้านั่งให้กำลังใจนี่ไม่เหนื่อยเลยนะเนี่ย เมกาสุดหล่อของเรามาแล้วครับ ดูรถหล่อๆเทดินกัน โอ้ดินไม่ติดกระบะเลยครับ กระบะไม่เลอะเลย ตัวแรงประจำทีมงานเลยครับคันนี้ วิ่งฝุ่นตลบเลยครับ เรียบร้อย ที่เทสบายๆครับ โอ้โหครับฟูโซ่ครับ โอ้โห โอ้โหมาอย่างกับพายุเลย เนี่ยครับดูสิครับ โอ้โห ฝุ่นตลบ ว่าเมกาสีขาวนี่แรงแล้วเจอฟูโซ่เข้าไปครับโอ้โห เมกานี่ต้องคิดซ้ายเลย เรียบร้อยครับ จวดต่อครับ ไปยังกับพายุเลย แต่ละคันนี่ฝุ่นตลบทั้งนั้นครับ นี่รถบริษัท เมกาสุดหล่อมาแล้วครับ ฝุ่นเยอะจริงๆครับ ทางฝั่งของเสี่ยเวยใกล้จะเสร็จแล้วครับ เหงื่อหำออกแล้วแบบนี้ โอ้โห เสียงตบท้ายแน่นมาก อ่ะ ดูกันแค่นี้พอครับผม เจอกันใหม่ครับ